วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรนวัตกรรมใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ และสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตร วันนี้เราอยู่กันที่หมู่สี่ครับบ้านท่าดินแดงตำบลวังใหม่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงที่แห่งนี้ครับเจ้าของสวนเขาปลูกทุเรียนพันหมอนทองนะครับมีอายุตั้งแต่สี่ปีสามปีแล้วก็แปดเดือนเขามีทั้งหมดสามร้อยกว่าต้นแล้วเขาบอกว่าเกือบจะโค่นทุเรียนทิ้งแล้วเพราะปลูกมามีแต่โรครุมเร้าเรียกว่าต้นโทรมเกือบตายปรากฏว่ามีหลายเจ้าครับเข้ามาแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อบำรุงดูแลต้นทุเรียนแต่ทุกเจ้าก็ได้รับการปฏิเสธไปบางเจ้าก็ทดลองใหม่แต่ไม่ได้ผลอะไรจนวันหนึ่งครับมีผู้ที่มาแนะนำแล้วบอกว่าใช้สามเกลอเวอร์แพนสูตรนวัตกรรมใหม่สิปรากฏว่าครับแนะนำตั้งแต่เดือนพฤศจิกาส่งมาให้มาใช้บอกว่าเอามาหนึ่งชุดมาใช้ปรากฏว่าครับยังไม่ใช้ไปใช้เดือนมกราพอมาใช้เดือนมกรานั่นใบทุเรียนออกที่เรียกว่ารุ่นที่สามแล้วพอรุ่นที่สามก็บำรุงมาติดอกติดใจบอกว่าถ้าใช้แล้วสามวันไม่เห็นผลจะคืนไปและจะไล่ไม่ให้เข้าสวนอีกต่อไปสามวันเห็นผลตื่นเต้นดีใจและปรากฏว่าขนาดนี้ครับเขาก็สามารถที่จะมีทุเรียนนะครับหล่อเลี้ยงได้ถึงสิ้นปีหกแปดเลยทีเดียวและตลอดระยะเวลานั้นนะครับบอกว่าไปทดลองกับทุเรียนอายุแปดเดือนด้วยนะครับเว้นกันเป็นหกแถวแล้วก็อีกหกแถวแบ่งครึ่งกันปรากฏว่าทุเรียนที่ใช้สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่โอ้โหใบออกงามดีส่วนที่ใช้อย่างอื่นบอกตรงๆยังเสียใจอยู่เลยรู้อย่างนี้ใช้ทั้งหมดแล้วก็ดีทำให้ล่าช้าไปเขาบอกว่าขนาดนี้ที่นี่คือแหล่งเรียนรู้นะครับสำหรับการดูแลทุเรียนโดยเฉพาะของพัทลุงที่สำคัญครับเขาบอกว่าดินที่นี่ดินระดับที่เรียกว่าเหนียวล้านเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้นะครับแล้วก็เป็นดินทรายขี้เป็ดอีกต่างหากทางฝั่งนู้นที่สำคัญน้ำท่วมขังอยู่นานเรียกว่าลากเนี่ยนะครับอยู่แช่น้ำไว้เลยแต่เขาบอกว่ารอดได้สามเกลอเวอร์แพนสูตรนวัตกรรมใหม่พูดได้ยาวอย่างนี้มารู้จักกับเจ้าของสวนเจ้าของสวนครับเรียนเชิญแนะนำตัวด้วยครับ
ผมกันณพงษ์หลักทรัพย์ทวีครับชื่อเล่นชื่อเอ็มครับ
ครับพี่เอ็มครับถามพี่เอ็มเลยตอนที่เขามาแนะนำนั้นนะเราเหตุใดตอนนั้นเราเขาเรียกว่าเป็น เอฟ ซี กันถูกไหมครับ
ครับ
เป็น เอฟ ซี แล้วทำไมถึงอยู่ๆก็ตัดสินใจเพราะว่าทราบมาว่าพี่เอ็มก็จบทางด้านการเกษตรมาด้วย
ครับ
ใครต่อใครบอกอะไรก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างที่เชื่อก็เพราะว่าเรามีฐานความรู้อยู่มันเป็นอย่างไรเล่าให้พี่น้องฟังด้วยครับ
ครับ ตอนนั้นก็ปลูกทุเรียนมาก็เมื่อปลายปีที่แล้วเราก็จะทิ้งแล้วสวนทุเรียนเพราะว่าเราก็ดูแลไม่ไหวแล้วมันโทรมจัดทีนี้จังหวะที่พี่เขาเข้ามาก็อยู่ในจังหวะที่เราก็หมดใจแล้วพี่ก็บอกว่าลองใช้ดูก็เลยตัดสินไม่ลองก็ไม่รู้ก็เลยลองใช้ดู
เรียกว่าเป็นขั้นสุดท้าย
สุดท้ายแล้ว
ตอนที่ใกล้ตายนะบอกอาการของหน่อยครับว่ามันใกล้ตายนะเป็นอย่างไรครับที่ใกล้ตายขนาดนั้น
ช่วงปีที่แล้วก็มันเป็นช่วงเข้าหน้าแล้งจัดด้วยพอหน้าแล้งจัดเนี่ยก็คือทุเรียนดินเหนียวดินทรายเนี่ยมันดูแลโคตรยากเลยครับแต่ทีนี้พอมันโทรมเนี่ยใบมันก็ร่วงหมดเลยเพราะว่าเชื้อราเขาลงด้วยช่วงนั้นเป็นช่วงของทุเรียนอ่อนแอ โรครุมเร้าก็คือเหมือนจะตายแล้วครับแต่ละต้นเนี่ยแทบไม่มีใบให้ให้ดูเลยไม่มีใบหลงเหลือเลย
เศร้าใจมาก
สนใจมากตรงนี้เป็นดินพรุนะครับปลูกยางก็ไม่ขึ้นเป็นดินน้ำน้ำซับนะครับมีน้ำตลอดแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าเราปลูกทุเรียนที่เป็นดินเหนียวนะครับแล้วก็ได้ผลขนาดนี้ถือว่าโอเคแต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่เวอร์เพลนจริงๆครับชุดกู้เวอร์เพลนเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ใช้มาเยอะจนเราจะทิ้งสวนแล้วเพราะว่าไม่ไหวเพราะว่าเราก็หมดไปเยอะแล้วนะครับ
ผมถามพี่เอ็มนิดนึง ตอนนั้นน่ะที่เขาให้มาตอนเดือนพฤศจิกาที่บอกว่าเอามาหนึ่งชุดน่ะ
ครับ
ทำไมเราไปขอเขาฟรีล่ะครับไม่คิดจะซื้อเขาเลยเหรอครับ
ตอนนั้นตอนนั้นเราเรื่องของของฟรีครับเพราะว่าเรา เป็นเพจสวนทรัพย์ทวีใครๆก็รู้จักเราเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะให้เราใช้อะไรถ้าเกิดว่าคุณมีของดีจริงๆก็เอามาใช้ฟรีก่อนสิครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใช้ดีผมจะซื้อ
นี่
อืม
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นการลองใจกัน
ใช่ครับ
ถ้าดีจริงคุณก็ต้องกล้าเสี่ยง
ใช่
ยอมลงทุนกับผมหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับ
ตอนพี่เอ็มเอามาใช้นะ มาใช้ช่วงไหนครับเห็นว่าได้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วมาใช้เดือนมกรามันเป็นยังไงครับ
พี่อุ้มส่งเวอร์เพลนให้ผมใช้เนี่ยเดือนพฤศจิกา ผมมาใช้เดือนมกรานะครับเพราะว่าพฤศจิกาธันวามาถึงมกราเนี่ยช่วงนั้นผมไม่สบายเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ครับอาจารย์ว่าก่อนหน้านี้ผมทำทุเรียนแบบเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสุขภาพเราเนี่ยเสียด้วยผมก็ต้องนอนโรงพยาบาลเพราะว่าเราสูดดมสารเคมีอยู่ตลอดแล้วต่อเนื่องคือร่างกายไม่ไหวแล้วคือช่วงที่พักอยู่ที่พี่อุ้มส่งมาให้เนี่ยก็คืออยู่โรงพยาบาล
อ๋อ ก็นี่แหละครับเหตุผลที่ไม่ได้ใช้นึกว่ายื้อเอาไว้ไว้หลังตู้เย็นแล้วก็ลืมแต่เพราะป่วยจากเคมีที่มีมาตลอดเวลาพี่เอ็มครับเรามาเริ่มใช้ตอนเดือนมกราหกแปดนั้นเอามาใช้เกี่ยวข้องกับอะไรครับ
ฉีดใบทุเรียนเลยครับแล้วก็ฉีดมาตลอดเลยตั้งแต่มกรามาจนถึงปัจจุบันทุเรียนผมที่ไม่มีใบเหลือแล้วนะครับผมสามารถทำใบเนี่ยจากมกรามาจนถึงมีนาเมษาแล้วก็สามารถทำดอกได้ที่เห็นอยู่ครับ
ขนาดเนี้ยที่ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดกี่ต้นครับที่เริ่มออกลูกออกผลเนี่ย
ห้าสิบต้นครับ
ห้าสิบต้นนะครับ
ใช่ครับ
ลูกเขาขนาดไหนบ้างครับผมเห็นเนี่ยมันหลายรุ่นเหลือเกิน
ที่อาจารย์เห็นตอนนี้คือบอกได้เลยตั้งแต่เดือนหน้าไปจนถึงเดือนธันวาคมเนี่ยที่สวนทรัพย์ทวีเราจะมีทุเรียนกินทั้งปีเลยครับอาจารย์เพราะว่ามันมีหลายรุ่นครับตั้งแต่ฉีดเวอร์เพลนมาแต่ก่อนนะครับปีที่แล้วย้อนกลับไปปีที่แล้วก่อนที่ทุเรียนก่อนจะโทรมทั้งแปลงเนี่ยผมได้ทุเรียนเจ็ดลูก
ได้ลูกสาวมาเจ็ดลูก
ใช่ครับลงทุนไปเป็นล้าน
ดีใจมากเลยนะครับลงทุนเป็นล้าน <laughs> ลูกละแสนกว่าหลังจากนั้นเป็นยังไงครับพี่ครับ
หลังจากฉีดเวอร์เพลนมาครับทุเรียนที่เห็นเป็นลูกอยู่ในปีนี้ที่เห็นแขวนที่บนต้นนะครับก็จะเป็นปีแรกปีที่แล้วไม่เคยเป็นพอหลังฉีดเวอร์เพลนนะครับก็จะมีมีตัดเดือนหน้าด้วย
พอตอนที่มันติดเป็นผลน่ะดอกมันออกเยอะยังไงบอกให้ผมหน่อยเถอะ
คือหลังจากฉีดเวอร์เพลนมาครับไม่น่าเชื่อว่าทุเรียนออกดอกเนี่ยเยอะมากนะครับทุกต้นเนี่ยดอกแบบว่าเราไม่ต้องไปใช้อาหารตัวอื่นที่เขาฉีดพ่นเพื่อเปิดตาดอกคือไม่คิดว่าจะเชื่อว่าการใช้เวอร์เพลนอย่างเดียวแล้วฉีดใต้ท้องกิ่งจะทำให้ดอกมาเยอะขนาดนี้ไอ้ผมเองก็จบเกษตรมาด้วยเราก็ไม่เชื่ออะไรง่ายๆอาจารย์
ครับ
พอลองแล้วเนี่ยมันออกเยอะจริงทุกต้นดอกมา มันมาออกดอกตรงที่ช่วงฝนเยอะครับแล้วดอกเขาร่วงหมดเลยแต่สุดท้ายเขาออกจุดสองจุดสามมาใหม่
อ๋อพี่เอ็มครับเห็นว่าขนาดนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วย
ครับ
มันยังไงพี่เอ็มเล่าเรื่องนี้ผมฟังหน่อยเถอะ
เอาจริงๆการปลูกทุเรียนนะครับจังหวัดพัทลุงเนี่ยค่อนข้างจะปลูกกันน้อยและปลูกกันยากนะครับยิ่งสวนของเราเป็นดินเหนียวดินทรายด้วยมันก็ยิ่งยากไปใหญ่นะครับแล้วก็มีพวกเพื่อนๆวงการเกษตรนะครับที่ปลูกทุเรียนกันก็เห็นว่าของเราเนี่ยปลูกในทุเรียนที่ดินดินเลวครับ สามารถจะให้ผลผลิตได้ขนาดนี้แล้วทุเรียนโตได้ขนาดนี้ก็มีคนเข้ามาดูเยอะ
นอกจากเลวดินเลวแล้วยังดินที่มันชุ่มน้ำลากลอยอยู่บนน้ำตลอดเวลามันเป็นยังไงครับพี่เอ็มครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแปลงทุเรียนที่ปลูกดินระดับน้ำตื้นนะครับก็คือน้ำท่วมทุกปีปีหนึ่งประมาณสองครั้งถึงสามครั้งประมาณเอวครับท่วมโคนทุเรียนเลยแต่ว่าน้ำก็จะผ่านประมาณสองคืนแต่ว่าที่พื้นดินก็ยังแฉะอยู่ประมาณสองเดือน
อุ้ย
ครับปกติถ้าเป็นทุเรียนอื่นครับไม่
มันผักบุ้งหรือทุเรียนครับ
<laughs> ทุเรียนครับ
เอาทุเรียนนะครับ
เกือบจะเป็นผักบุ้งเลยครับ
ผักบุ้งแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้มันจะมีตายทุกๆปีเพราะว่ารากมันโดนน้ำมันเป็นเชื้อรานะครับแต่หลังจากใช้เวอร์เพลนมาเนี่ยที่น้ำท่วมทุกปีไม่ตายเลยครับสวยขึ้นมากเลยตอนนี้
จากเจ็ดลูกลงทุนไปล้านกว่าไอ้คำว่าลงทุนล้านกว่านี่คือหมายถึงสารเคมีต่างๆ
ครับ ใช่ครับ
ที่ทำให้พี่เอ็มเจ็บป่วยไปณวันนี้การลงทุนของพี่เอ็มเนี่ยที่ติดผลผลิตทั้งหมดห้าสิบต้นนี่ถูกไหมครับ
ครับ
น้ำหนักของทุเรียนยังไงครับพี่พี่ครับ
ปีนี้หลังจากใช้เวอร์เพลนมาตั้งแต่ต้นปีนะครับผมจะฉีดทุกเจ็ดวันอยากฉีดบ่อยมากเลยแต่ว่าฉีดทุกเจ็ดวันเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าผลผลลัพธ์มันชัดเจนปีนี้ผมว่าทุเรียนที่สวนผมเนี่ยน่าจะติดผลผลิตประมาณสักครึ่งตันก็โอเคแล้วครับ
ถ้าลูกละสามกิโลก็ประมาณสักร้อยห้าสิบนะถูกไหม
ครับครับ
จากเจ็ดลูกมาเป็นร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบลูกนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับการที่เสียเป็นล้านหลังจากที่เราใช้สามเกลอนี้เราเสียไปเท่าไหร่ครับในขนาดนี้
เออไม่กี่บาททีครับคือไม่ต้องคิดมากอาจารย์เพราะว่ามันแทบไม่ไม่มีต้นทุนต้นทุนต่ำมากแล้วก็ที่สำคัญปีนี้ผมยังไม่ได้นอนโรงพยาบาลเลย
แสนอะไรบ้าง โอ้ย
เออ
แหมถือว่าถ้าถ้าพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ชมอยู่เนี่ยนะครับคำว่านอนโรงพยาบาลนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับอาการเจ็บป่วยของคนที่โดนเคมีนี่มันฝังลงไปในกระแสเลือดกระแสเลือดคือเป็นระบบที่เป็นหล่อเลี้ยงทั้งร่างกายก็หมายความว่าในตัวของเรามีเคมีมากมายซึ่งก่อกำเนิดเกิดโรคขึ้นหลังจากนั้นที่เราไม่รู้ทราบสาเหตุมากมายที่หมอวิเคราะห์และบอกว่าเป็นโรคที่ไม่ทราบสาเหตุสิ่งเหล่านี้พี่เอ็มก็เลยบอกว่าทำให้สุขภาพของพี่เอ็มดีขึ้นมากปีนี้ยังไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยนี่คือความสุขอย่างหนึ่งของทางการเกษตรในฐานะที่พี่เอ็มครับมองเรื่องอย่างนี้และมองทุกอย่างเพื่อความยั่งยืนทั้งสุขภาพทั้งการเงินต่างๆพี่เอ็มอยากจะบอกพี่น้องนักการเกษตรที่กำลังเริ่มต้นหรือว่าอยู่ในดินเสื่อมดินโทรมดินที่เสียหายต่างๆพี่เอ็มอยากจะบอกเขายังไงครับ
คืออยากจะบอกเกษตรกรนะครับที่ปลูกทุเรียนที่อยู่ในสภาพเคยเหมือนผมมาก่อนนะครับก็คือเสาะหาแสวงหาผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายที่อยู่ในช่องทางออนไลน์มาใช้นะครับว่าจะดีหรือไม่ดีสุดท้ายแล้วเราเนี่ยมีต้นทุนการผลิตที่สูงมากแล้วมันไม่ได้ ตามได้ผลตามที่เราคาดหวังไว้นะครับ คือเราเสียทั้งเงิน แล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราอยู่กับสารเคมีสุขภาพเราก็ไม่ดีครับ และผมมั่นใจได้เลยว่าพี่น้องที่ปลูกทุเรียนเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังใช้เคมีกันอยู่ แล้วผมมั่นใจว่าหากพี่น้องเกษตรกร มาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีอย่างสามเกลอเวอร์แพนที่ปราศจากสารเคมีเลย นั่นหมายความว่าคุณจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแน่นอนทำสวนทุเรียนประสบความสำเร็จแน่ครับ ต้นทุนต่ำแน่ แล้วสุขภาพดีแน่ ไม่ต้องเป็นมะเร็งในช่วงที่เราทำสวนทุเรียนแน่นอนครับ